มาแล้วน้องชาร์ป นี่ น้องชาร์ปอ่ะอย่าเพิ่งเล่นดาบนะน้องชาร์ปเป็นเนซุโกะไปก่อนนะน้องชาร์ปนะ นี่พี่โดมีเล็บของเนซุโกะมาให้ด้วย นี่มาพี่โดใส่ให้ นี่ เป็นเนซุโกะแล้ว โอ้ยอุ้ยแสบโอ้ยน้องชาร์ปทำไมน้องชาร์ปยังเล่นจริงจังเลยเนี่ย ไม่ต้องมายุ่งไปไหนก็ไป ดาวหักเลย ดาวหักเลย นี่ไงน้องชาร์ปน้องชาร์ปนี่ ของเล่นใหม่พี่โดไปซื้อจากร้านเจ๊ตุ๊กมา เขาบอกว่ามันอ่ะจะเรืองแสงได้ด้วยนะอันเนี้ยเขาเรียกว่าแท่งเรืองแสง ถ้าน้องชาร์ปจะเล่นนะน้องชาร์ปต้องหักก่อนนี่ หักมัน น้องชาร์ปต้องหักดู แล้วข้างในมันจะมีน้ำเรืองแสงของมันเนี่ย น้องชาร์ปใหญ่ โอ้ ต้องเขย่าเหรอ ได้แล้วนี่แล้วก็ประกอบกับอันนี้ เหมือนอมยิ้มเลย หมุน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  เช้าอ่ะเล่นอยู่นี่ไปก่อนนะพี่โดไปซื้อจากร้านที่ตุ๊กมาเพิ่ม นี่อยู่นี่นะ
อยู่นั่นเนี่ย อันนี้นะ
น้องชาร์ปพี่โดมาแล้วเจ๊ตุ๊กบอกว่าของเล่นร้านเจ๊ตุ๊กหมดแล้วอ่ะน้องชาร์ปอดเล่นแล้วนะเอาแล้วน้องชาร์ปร้องไห้ทำไมเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ยน้องชาร์ปเป็นอะไรน้องชาร์ปอยากได้อะไร น้องชาร์ปหันมาคุยกับพี่โดดีๆสิ เฮ้ยน้องชาร์ปเฮ้ยน้องชาร์ปเป็นไรอ่ะ อ้าวเฮ้ย เอาทำไม อันนี้มันแตกอย่างนี้เนี่ย น้องชาร์ปกินสารเรืองแสงเข้าไปเหรอ เฮ้ยไม่ได้นะน้องชาร์ปมันอันตรายเฮ้ยน้องชาร์ปอย่า มาเร็วน้องชาร์ปมาเร็วเร็ว โห หลับสักที แม่กินอิ่มแล้วก็หลับ ฮะ เฮ้ย โอ้โห ยุงตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะคุยมาจากไหนเยอะแยะเนี่ยเดี๋ยวยากันยุงมาจุดดีกว่า เฮ้ยมาแล้วยาจุดกันยุงกลิ่นซากุระ จะได้หอมหอมน้องชัดได้หลับสบาย ดูสิดูสิ หุยสีชมพูด้วยอ่ะ เฮ้ยติดแล้ว เฮ้ยควันออกมาเยอะเลยอ่ะ หอม เอาไว้ตรงนี้แหละ จะดันอะไรยุงให้น้องชาร์ปด้วย ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหลเพื่อนฮะเกมออกใหม่เหรอเออได้เดี๋ยวไปโหลดเดี๋ยวนี้แหละ
น้ำอะไรอ่ะ
โอ้
โอ้ยใช่ใช่ใช่
เฮ้ย อะไรเนี่ยมันควันอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเสียงน้องชาร์ปนี่เฮ้ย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 น้องชาร์ปเฮ้ยเฮ้ยน้องชาร์ปมันมีควันออกจากปากอะน้องชาร์ป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยน้องชาร์ปเฮ้ยน้องชาร์ปกินยากันยุงเข้าไปเหรอไม่ได้นะน้องชาร์ป พี่บอกไม่ให้ยุงน้องชาร์ปน้องชาร์ปน้องชาร์ปอย่ากิน น้องชาร์ปอย่ากิน เฮ้ยน้องชาร์ปน้องชาร์ปเป็นไรน้องชาร์ป เฮ้ยทำไมมียางอยู่ในปากเนี่ยน้องชาร์ป ใส่ยางติดคอแน่เลยกินเข้าไปทำไมเนี่ย ออกมาแล้วเป็นไงบ้างน้องชาร์ปเราพาไปหาหมอ น้องชาร์ปน้องชาร์ปยา มานี่น้องชาร์ป